สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่แล้วก็ KGG IT อีกแล้วนะครับผมคลิปนี้พี่ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับรุ่นใหม่ที่อัปเกรดจากตัวเดิมนะครับเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคีย์บอร์ดตัวนี้กันดีนะครับผมตอนนั้นบูมบูมมากเลยที่มาใหม่นะครับมาตอนใหม่ๆเลย นะก็แน่นอนครับเป็นของ NUBWO X นะครับ NUBWO X Series นั่นเอง ชื่อรุ่นนะครับก็คือ X10 นั่นเองนะครับ Sentinel แต่ว่าเราจะเห็นตรงนี้นะครับ V2 นะครับก็เป็นตัวอัปเกรดของเจ้า X10 Sentinel ตัวเก่านั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้ากล่องกันเลย ที่หน้ากล่องนะครับ ตรงนี้เขียนว่า Fully Programmable Key นะครับ ก็คือมันสามารถเซตมาโครนั่นเองเข้าไปได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวคีย์เนี่ยเป็น Mechanical Key นะครับ จังหวะแบบ Tactile นะครับผมก็คือเป็น Blue Switch Blue Switch เนี่ยเป็นจังหวะ Tactile อยู่แล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้นะ ตัวนี้พี่บอกก่อนมันมีมาใหม่ นะครับ มันมีให้เลือก2สวิตช์ด้วยกันก็คือ Red กับ Blue นะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ชื่อรุ่นก็เป็น X10 เป็น Sentinel CIY Switch Mechanical Gaming Keyboard CIY Switch นะครับผมตัวนี้ ก็แน่นอนครับเป็น RGB 16.8 ล้านสีนะครับผม สวิตช์เป็น Outemu CIY Switch นะครับ ก็คือมันจะไม่ใช่มีแค่ Blue Switch แล้ว แต่ว่ามันจะมี Red Switch ด้วย เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกล่องกันเลยครับ มาดูที่ด้านหลังกล่องของเจ้า Sentinel X10 V2 นะ ตัวนี้นะครับด้านหลังก็เขียนว่า Ultimate Lighting นะก็มันเขียนอธิบายไว้ประมาณว่าสามารถปรับไฟได้เป็นแบบ key by key เลยนะครับผม แล้วก็100% anti ghosting นะครับ แล้วก็ with 104 key roll over นะครับ ก็คือ กัน ghosting เนี่ยได้ 100%แน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มพร้อมกันได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดเลยนะครับ แล้วก็ มีเพจรองมือนะ เพจรองข้อมือนะครับ เขียนตรงนี้ นะ มีเพจรองข้อมือนะ แล้วก็เป็นCIY เทคโนโลยีนะครับ ก็คือสามารถถอดสวิตช์ออกมาได้นั่นเองนะ ดูสเปคคร่าวๆนะครับ ที่ภาษาอังกฤษนะ เพราะว่ามีหลายภาษาด้วย นะครับ ตรงนี้ดูที่ภาษาอังกฤษกัน ก็ dimension นะครับ ก็คือขนาดของคีย์บอร์ดก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ operating force นะครับ ก็น้ำหนักในการกด หรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะครับผม key number ก็คือ จำนวนปุ่มนะครับ มีทั้งหมด 104 คีย์ด้วยกันนะ ส่วนอื่นก็จะประมาณนี้นะครับรองรับ Windows Vista 7 Windows 8 Windows 10 นะครับ Mac แล้วก็ Linux นะครับดูตรงส่วนนี้กันนิดนึงนะครับ ก็นี่นะครับเขียนว่า Outemu CIY Switch นะ ก็มีให้เลือกนะครับ Blue หรือว่า Red Switch ที่กล่องนี้เป็น Red Switch นะ เดี๋ยวพี่จะเอา Blue ให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็Fully Programmable Customize นะครับเซตค่าต่างๆได้ในซอฟต์แวร์นะครับ macro ด้วยนะ ไฟด้วยนะครับ ได้ในซอฟต์แวร์เช่นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ที่สเปคคร่าวๆที่หน้ากล่อง เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกันเลยครับ เปิดมาในกล่องนะ เปิดมาในกล่องน้องก็จะเจออุปกรณ์ตามนี้นะครับ ที่อยู่ในกล่องก็มีสติกเกอร์นะครับ NUBWO X-Series 2ใบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่น ซอฟต์แวร์นะของ เจ้า Centennial X10 v2 ตัวนี้นะครับ 1 แผ่นแล้วก็มีตัวคีบ สวิตช์นะครับ เป็นที่คีบสวิตช์นะครับ น้องไม่ใช่ที่ดึง keycap นะ ตัวนี้ นี่ มันเป็น CIY Switch เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวคีบให้แบบนี้นะครับ ไม่งั้นน้องจะดึงไม่ออกนะ มีคู่มือให้นะ เป็น Quick Guide นะครับ แบบนี้ ก็บอกว่ามีปุ่มฟังก์ชันมัลติมีเดียกดยังไงนะครับ โหมด LED นะ ไฟกดยังไงนะครับ ก็บอกถึง พวก Material ที่ใช้ด้วยนะครับ พารามิเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าข้างหลัง ตัวนี้เป็นภาษาไทยนะ เป็น Quick Guide ให้ดูแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีสวิตช์แถมให้ ถ้าเป็น Blue Switch นะ เดี๋ยวดูให้ว่าถ้าเป็น Blue Switch ด้านในของตัวแถมก็จะเป็น Red Switch นะครับ 8 ปุ่มด้วยกันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Red Switch ตัวกล่องนี้ก็จะเป็น Blue Switch นะครับจำนวน 8 ปุ่มนะอ่ะมาดูที่ตัวของเจ้า Centennial X10 V2 กันเลยนะครับผม นี่คือหน้าตาของเขานะครับตัวนี้ ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะ ที่ต่างกันเห็นเลยก็คือสวิตช์ที่ตัวสวิตช์ตัวปุ่มเนี่ย ตัว keycap ที่ไฟลอดทั้งไทยและอังกฤษนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Blue Switch นะครับ กดให้ฟังก่อน ก็ตัวนี้ Blue Switch นะครับ เป็นจังหวะ tactile clicky นั่นเอง ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เราชื่นชอบแล้วก็คุ้นเคยกันดีนะ ตัวนี้เป็น Outemu Switch นะครับ ก็เนื้อเสียงก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ที่ พิเศษของ X10 นะครับ ก็คือไอตัวเพจรองมือเนี่ยถอดได้ แล้วก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแถบแม่เหล็กนะ ตรงนี้มันจะดูติดเลยปึ๊บแบบนี้ นะครับ ยกขึ้นมาก็ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วง แบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงโลโก้ NUBWO X นะทำอย่างดีเลยนะครับถ้าน้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับตรงโลโก้ของ NUBWO X นะ ทำสวยทีเดียวนะครับ ก็ด้านหน้าเพจ นะครับของคีย์บอร์ดก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผม แล้วก็สกรีนตรงนี้เป็น Sentinel นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มเนี่ยก็บอกชื่อโหมดไฟนะประมาณนี้นะครับ มีฟังก์ชัน6 คีย์กับ N key rollover ด้วยนะ กดฟังก์ชันแล้วถ้ากดปุ่มนี้6 คีย์มันจะกดได้6 คีย์นะครับก็คือกดพร้อมกันได้6 คีย์ แต่ถ้ากดฟังก์ชันแล้วมากด N key ตัวนี้ มันจะกดปุ่มพร้อมกันได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เครื่องหมายบวกลบตรงนี้จะเห็นว่าเป็นรูปคนวิ่งช้ากับเหมือนกระโดดเลย <laughs> ก็คือเพิ่มความเร็วของโหมดไฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวกดให้ดูนิดนึง นี่ ถ้ากด รูปคนที่วิ่งเหมือนกระโดดตรงนี้ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ากดตัวนี้ มันก็จะช้าลงแบบนี้นะครับโหมดไฟ แล้วก็เรื่องของโหมดไฟนะ ก็กดฟังก์ชันนะครับปุ่ม beat ตัวนี้ หนึ่งปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับมี3โหมดด้วยกัน เท่าที่พี่กดเนี่ย ก็คือ อันนี้ เอาใหม่นะครับนี่คือโหมดแรก โหมดแรกนะครับแล้วก็โหมดที่2โหมดที่3นะครับ แล้วก็โหมดที่4โหมดที่4นี่คือ touch นะครับ ก็คือกดแล้วมันจะ active กับ ไฟจะ active กับที่เรากดนะครับ นี่ มาครับแบบโหมดที่5อันนี้โหมดที่6นะครับ มาดูโหมดที่7นะครับตรงคำว่า drawing นี่นะครับ โหมดที่8โหมดที่9นะครับ แล้วก็โหมดที่10นะครับ โหมดที่10อยู่ที่ปุ่ม wave sharp 1นะครับ โหมดที่11โหมดที่12นะครับ แล้วก็ โหมดที่13อยู่ที่ K Effect นะครับ นี่ โหมดต่อไปนะครับ แล้วก็โหมดที่ปุ่มของ Wave Sharp 2ต่อไป นี่นะครับสุดท้าย ก็โหมดไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ มีตรงนี้นะครับปุ่ม F12 ปุ่มเปิดไฟด้านข้าง นะครับไอตัว X10 V2 เนี่ยมีไฟด้านข้างแบบนี้ นี่ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ปึ๊บไฟดับไปแล้วนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มโซน Arrow นะครับเดี๋ยวลองมากดกันว่ามันคืออะไรนะครับผม อันนี้ก็เพิ่มลดแสงไฟนะครับก็คือกดฟังก์ชันแล้วตามด้วยปุ่ม ลูกศรบนล่างนะครับ นี่ก็เพิ่มลดแสงไฟแบบนี้นะครับผมต่อไป ปุ่ม ลูกศรขวานะครับเป็น ปุ่มเปลี่ยนไฟนั่นเองนะ ปุ่มนี้จะเปลี่ยนได้บางเปลี่ยนไฟได้บางโหมดนะครับ อย่างเช่นโหมดนี้ แต่ว่าเราสามารถไปปรับไฟได้ละเอียดอีกทีหนึ่งในซอฟต์แวร์นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง arrow ซ้ายนะครับก็คือลูกศรซ้ายฟังก์ชันลูกศรซ้าย ปึ๊บมันคือการเปลี่ยนทิศทางของโหมดไฟนะครับผมก็คร่าวๆของโหมดไฟ ลูกเล่นไฟนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมี multimedia key นะครับทั้งหมด 11 ปุ่มด้วยกันนะนี่คือมัลติมีเดียนะครับ ไฟก็มีฟังก์ชัน ล็อก Windows ด้วยนะครับก็กดฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม Windows ก็จะเป็นการล็อก Windows นะก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวที่เป็น Red Switch นะครับ ตัวนี้เป็น Red Switch นะ ก็เนื้อเสียง ของ Red Switch นะครับ ก็ไม่ดังนะมันจะเบากว่า ทุกสวิตช์ที่เป็น mechanical นะครับผม ตัว red switch ตัวนี้เป็น Outemu เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็น red switch นะเป็นจังหวะเดียวนะน้องจะไม่ได้ยินเสียงดังแกร็บนะครับก็คือ red switch นั่นเอง ถ้าชอบเสียงเบาๆนะครับกดไวๆก็คือ red switch นะ ถ้า ชื่นชอบเสียงดังๆแล้วก็ control ดีๆก็คือใช้ blue switch นะครับผม นี่เนื้อเสียงของ red switch นะครับให้ดูปุ่มนิดนึง นี่ อันนี้คือ red switch นะครับ แบบนี้ อันนี้คือ blue นะครับเดี๋ยวให้ดูปุ่มที่ blue switch นิดนึง นี่นะครับ blue switch ก็ red switch กับ blue switch เนี่ยน้ำหนักที่ใช้กดต่างกันนะครับถ้าน้องมาได้สัมผัส red กับ blue จะรู้สึกความรู้สึกแตกต่างกันพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวดู body กันอีกนิดนึงนะ ก็ตรงนี้ก็มีโลโก้ NUBWO X นะครับอย่างที่เห็น นะแล้วก็เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ Sentinel นะครับ X10 นะ V2 ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีตัว ดึง keycap ดึง keycap อยู่ข้างหลังนะครับถอดได้นะถอดดึงออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียน NUBWO X นะครับเป็นชื่อรุ่นนะ Sentinel นะ โมเดลเป็น X10 นะครับไม่ได้เขียนว่า V2 นะตรงนี้เขียน RGB ด้วยนะครับผม ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับสวยดี นะครับผม ข้างหลังเป็นพลาสติก ABS นะครับแล้วก็มีตัวปรับระดับนะครับ1ระดับแบบนี้นะครับด้านล่างตัวปรับก็เป็นกริปยางนะครับเอาไว้รองกันลื่นนั่นเองนะ แล้วตัวด้านตรงมุมนะครับตรงส่วนมุมนะของคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ก็เป็นกริปยางเหมือนกันนะกันลื่นได้ดีนะครับ มีทั้งสองด้านนะครับแบบนี้ในส่วนของสายนะ สายนะครับน่าจะยาวประมาณสัก2 เมตรนะเท่าที่พี่ดูตรงนี้นะครับเป็นสายถัก เส้นใหญ่ นะครับ แล้วก็หัว USB เนี่ยเป็น gold plate แบบนี้ มีตัวกรองสัญญาณนะครับแล้วก็มีฝาปิด พอร์ต USB นะครับแบบนี้ ตรงนี้ก็มีที่เก็บสายด้วย นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์ของเจ้า X10 Sentinel V2 ตัวนี้นะครับผม ครับนี่คือหน้าตาของซอฟต์แวร์นะครับของเจ้าSentinel X10 นะครับ V2 นะก็หน้าตาจะประมาณนี้ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีโปรไฟล์ 3 โปรไฟล์ด้วยกันนะ แล้วก็มีปุ่มตั้ง macro นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า น้องจะเซตเรื่องของโหมดไฟนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ก็จะมีโหมดไฟ ออกมานะครับ ให้น้องเห็น ทั้งหมดตามนี้นะครับผม แล้วก็มีส่วนของ USB polling rate นะครับ มีตั้งแต่ 125 Hz 250 Hz 500 Hz แล้วก็ 1000 Hz นะครับ แล้วก็มีปุ่ม restore default นะครับ ประมาณนี้ ก็คือถ้าน้องเซตค่าแบบเละไปแล้วนะครับ ก็กด restore default นะครับ ก็จะคืนค่าโรงงานมาให้นะ แล้วก็มีปุ่มโอเค cancel นะครับ apply นะ ประมาณนี้ เรื่องของโปรไฟล์นะครับ ก็คือเอาไว้ บันทึกค่านะครับ ที่น้องแบบเซตสมบูรณ์แล้วนะ เอาไว้เลือกใช้งานนะครับโปรไฟล์ แล้วก็ในส่วนของ macro เนี่ย ถ้าน้องจะเซต macro นะครับ น้องต้องติ๊ก ไอตัว light ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วถึงจะเซต macro ได้อย่างที่เห็น นะ ก็ สามารถเซตเข้าไปได้ทุกปุ่มนะครับ ถ้าพี่ชี้ปุ่มไหนก็คือมันจะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับผม สมมุติ จะเซตเข้าไปที่เลข1ใส่ได้ทั้งคีย์นะครับ หรือ macro แบบนี้นะครับผม หรือว่าเป็น media นะครับ media ก็คือพวก media player พวกมัลติมีเดียฟังก์ชันมัลติมีเดียนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ ก็วิธีการเซต macro นะครับผมก็แค่กด เข้าไปที่ปุ่มที่เราต้องการเซตแบบนี้นะครับผม คลิกที่ปุ่ม macro แล้วก็ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ให้มีชื่อขึ้นนะครับ เราสามารถแก้ชื่อได้นะ อย่างเช่น แบบนี้นะครับผม แล้วก็กด Record แล้วก็พิมพ์ปุ่มที่เราต้องการ บันทึกนะครับ ก็คือค่า macro นั่นเองใส่เข้าไป แบบนี้ แล้วก็กด ในเมื่อเราบันทึกค่าเสร็จแล้วเนี่ยกด record อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการหยุด การ record นั่นเอง แล้วก็สามารถ แก้ delay time ได้นะครับ default ไว้ที่ 50 นะ เราสามารถเซตให้ต่ำกว่าได้นะครับ ประมาณนี้ นะ เมื่อเซตเสร็จเนี่ย ตอนนี้จะมีตรงนี้นะครับ ในส่วนของ number of cycle นะครับ ตอนนี้ default ไว้ที่ 1 อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือกด 1 ครั้งออก 1 ชุดนะครับผม ถ้าน้องต้องการให้กด แบบประมาณ 5 ครั้งนะครับ ก็ใส่เลข 5 เข้าไป กด 1 ครั้งนะครับ มาโครจะออก 5 ชุด ถ้าเกิดว่าใส่เลข 5 แบบนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อเราเซตค่า macro เรียบร้อยเนี่ยกดโอเค น้องจะเห็นว่า ปุ่มที่เราเซตค่าเข้าไปเมื่อกี้ ก็คือมันจะไฮไลท์สีเหลืองไว้แบบนี้นะครับ ก็คือมีการตั้งค่าไว้นั่นเองนะ ก็เรื่องของ macro นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราพี่ขอกดปุ่ม restore default นะ ก็ค่าจะหายไป แบบนี้ นะครับ มาดูในเรื่องของโหมดไฟที่ตั้งค่าได้ในซอฟต์แวร์กัน ติ๊กที่รูปติ๊กที่ Light ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูโหมดแรก นะครับ Go with the stream นะครับ เป็นยังไง ตอนนี้ color คือสีฟ้านะครับ เราสามารถเลือกสีอื่นได้นะครับ ทั้งหมด 16.8 ล้านแบบนี้ นะครับผม ตอนนี้เป็นสีฟ้าเป็นแบบไหน ก็แบบนี้ อันนี้คือโหมด go with the stream นะครับ ก็ถ้าติ๊กตรง colorful ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ colorful นะครับ ก็คือ โหมด RGB ที่เราคุ้นเคยนั่นเองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของ brightness ได้ speed ได้นะครับผม แล้วก็ direction ก็คือทิศทางของโหมดไฟนั่นเองนะ มาดูในโหมดไฟต่อไปนะครับ ก็คือ Cloud Fire นะครับ เป็นยังไง เป็นแบบนี้นะครับ Cloud Fire ต่อไป Winding Path ก็แบบนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ปรับ brightness ได้นะครับ ปรับ speed ได้นะครับผม แล้วก็ the tail of light นะครับ เป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สีเดียวแต่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ต่อไปเป็น breathing นะครับ breathing ก็คือจังหวะที่เราคุ้นเคยนะครับ จังหวะหายใจนั่นเอง แบบนี้ ต่อไป เป็น normally on นะ ก็คือ ไฟ fix แบบนี้นะครับผม ตอนนี้มัน fix ไว้ที่ colorful นั่นเองนะ ก็จะไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ จะเป็นไฟแบบ fix เป็นแบบนี้เลย ก็คือ fix สีไว้นั่นแหละนะครับ ต่อไปเป็น pass without charge นะครับ ก็คือกดน่าจะเป็นการกด กดแล้วติดนะครับ เป็นปุ่มๆแบบนี้ ตอนนี้พี่เซตไว้ที่ colorful เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นกดแล้วมันก็จะเป็น สีแบบ colorful นะ ก็หลายๆสีแบบนี้นะครับ ต่อไป เป็น Ripple Grave ก็ นี่ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น Fast Run without Charge นะครับ นี่มันก็จะวิ่งเป็นเส้นนะครับ เป็นแถวแถวแบบนี้นะครับผม แล้วก็เป็น Swift Action นะครับ Swift Action เป็นยังไง เป็นแบบนี้ โหมดนี้ก็สวยดีนะครับ โหมดนี้นี่ปรับได้แค่ Brightness กับ Speed นะครับผม ต่อไปเป็น Flower Blooming นะครับ Flower Blooming เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าสลับเหมือนกับสลับสีกันเฉยๆนะ อ่ะ ต่อไป เป็น Snow Winter Jasmine เป็นยังไงวะ เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ โหมดต่อไปนะครับ เป็น Hurricane ก็ลักษณะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคลื่นเวฟนะ อ่ะ ต่อไป เป็น Accumulate ก็ วิ่งออกวิ่งเข้าแล้วครับ แบบนี้ ต่อไปเป็น Digital Time นะครับ Digital Time ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนแบบเป็นสีเขียวดูครับ จะได้เหมือน นี่ สวยดีนะครับ Digital Time ต่อไปเป็น Surmount Surmount คืออะไร Surmount คืออะไร ก็แค่เปลี่ยนแถบสีนะครับ แบบนี้ Surmount ต่อไปนะครับเป็น Broadway นะครับ อันนี้พี่เลือกเป็นสีเขียวไว้นะครับ ถ้าเป็น Colorful ปึ๊บ นี่ Colorful นะครับ ก็ถ้าพี่กด ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่กด ย้ำๆนะครับ มันจะ ไฟจะเร็วขึ้น แบบนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็น Fast and the Furious นะครับ เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ปรับ direction ได้ brightness ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปเป็น cross trail cross trail ก็คือ อาจจะอ่านผิดนะครับ ต้องขออภัยนะ ก็ มันคือตัว custom mode ไฟนั่นเองนะ มีทั้งหมด ให้เลือกเนี่ย ที่เขาเซตมาไว้ก็คือเป็น FPS MMO MOBA แล้วก็ RTS นะครับผม ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็ สามารถ custom เองได้นะ Color ก็คือ ถ้าพี่เลือกสีแดงจะเป็นยังไง Tool เป็นรูปดินสอนะครับ พอกดที่ F กดที่ G นะครับ ไฟสีแดงก็จะติดนะครับผม ก็คือถ้าเลือกสีแดงเนี่ย ถ้าเลือกตรง Color เนี่ย ก็คือเป็น ให้เวลาเราไปกดที่ปุ่มนะครับ ก็คือไฟจะติดตามปุ่มแบบนี้ นะครับผม ถ้าเป็น Basic Color Basic Color เป็นสีเขียวล่ะ ก็ Basic Color ก็คือสี สีพื้นนะครับ สีที่พื้น ก็คือถ้าเลือกสี Basic Color เป็นสีไหนมันจะติดทั้งแผงนะครับ แล้วก็ ไอโซนที่ เรา fix เป็นไอเรา custom ไว้เนี่ยมันก็จะติดตามสีที่เราเลือกไว้แบบนี้นะครับ เราก็ลบได้เหมือนกันนะ ลบทิ้ง ถ้าเราอยากให้สี นี่นะครับ ลบทิ้งได้แบบนี้ ก็จะ หายไป ลบตัว D ทิ้ง นี่นะครับ ก็ Custom Color ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนของUSB Polling Rate เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความถี่ของการส่งสัญญาณนะครับ ของเจ้าคีย์บอร์ดนะ ก็ลองเลือกดูนะครับคร่าวๆนะครับของเจ้า ของซอฟต์แวร์นะครับ ของเจ้า X10 Sentinel V2 นะก็จะประมาณนี้ เรามาดูในส่วนของanti ghosting กันบ้างนะครับ ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มันจะมี anti ghosting เกิดขึ้นมันจะมี ghosting เกิดขึ้นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะ ก็นี่นะครับ อันนี้ ghosting ก็จะประมาณนี้ไม่มีนะครับ เป็น anti ghosting นะ แล้วก็ มาดูตรงส่วนของฟังก์ชันนะครับ มันจะมี 6 คีย์กับ n key นะครับ ลองกด 6 คีย์ให้ดู อ่ะ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือพี่ทาบมือลงไปนะ แต่มันจะติดแค่6ปุ่มนะครับ ก็คือ6คีย์นั่นเอง นี่นะครับ6คีย์ตลอดนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ต่อไปดูในส่วนของ N key นะครับ มันจะกด N key roll over ได้จริงไหมนะ นี่นะครับ ทาบไปเลยแบบนี้ นี่ ก็ได้นะครับ กดได้กดปุ่มพร้อมกันได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดนะ นี่พี่จะทาบให้ดู นี่นะครับ ทาบตรงไหนก็คือติดทั้งหมดนะครับ แบบนี้ ครับก็ N key rollover ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้าคีย์บอร์ด NUBWO X Series นะครับ Sentinel X10 v2 นะครับผมก็เป็นตัวที่อัปเกรดจากSentinel X10 ตัวเดิมนะครับ ก็ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าอย่างแรกอย่างที่เราเห็นเลยก็คือตัวคีย์ไทยเนี่ยทะลุแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะแบบไฟอาจจะไม่เต็มดวง ไม่เต็มคีย์นะครับ ก็แต่ว่าก็ NUBWO ก็ทำออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของวัสดุก็ดีขึ้นนะครับ เท่าที่พี่ได้ลองสัมผัสดูนะ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกมากขึ้นอย่างเช่นสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์ที่มีทั้ง red แล้วก็ blue ให้เลือกนะครับผมก็แล้วแต่น้องจะชอบเลยนะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ KGG IT Gaming Gear ของเรานะครับผมแล้วก็ทางหน้า Line นะครับ ทาง Line ก็ได้ Line ก็คือ @kgg online นะครับ อย่าลืมใส่แอดนะครับผมแล้วก็ หรือว่าจะสั่งซื้อที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ www.kgg.co.th นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดน้องๆอยากจะมาเยี่ยมชมเราที่ทางหน้าร้านนะครับ ก็สามารถมาพบกับเราได้นะครับ ที่ร้าน KGG IT นะครับ ชั้น 3 เซียรังสิตนะครับปทุมธานีนั่นเองนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้พี่แล้วก็ KGG IT แล้วก็เจ้าคีย์บอร์ด NUBWO X Series นะครับ X10 Sentinel V2 ตัวนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ